ดูใหม่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามเองนุ่นไปไหน
ไอ้เจมึงบนไอ้เหี้ย
โอ้ยกาลีสู้จะสู้รัตยาไหวไหมเนี่ย
นี่ไง โอ้โห แรงด้วย
ระยาแม่งแรง
ปาป้อมเลยกู ทำไรนะโอ้โหวิ่งหนีตีน <laughs> อาจารย์
โอ้ตีนไอ้เหี้ยตีนบานเลย มึงไม่น่าไปถามเลยนุ่นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
โอ้วิ่งขับตีกูอยู่
เฮ้ยนาตยามาเดินดีว่ะ
เจมส์มึงอย่าลึก กูช่วยมึงไม่ได้นะ
นารยาหายว่ะ
ขอกลับได้ไหม
โหเมดแม่งเอาจริงว่ะ
โอ้โห สุดยอด ต้นเกมเลยอะ เจมส์กันกูหน่อย โอ้โห แทบไม่เข้าอ่ะ ดูดิ
โอ้ดูอะไรวะน่ะ
ถามเสียงใครกูตีอยู่เป็นพัก มึงออกกันเวทอันแรกเลยลุงบอกกูเชื่อกูลิ
เมดมัน เมดมันยิงแทบไม่เข้าเลย
ยิงอิมกังก้าไม่เข้าเลยอ่ะ
อืม
กูยังไม่มี damage ด้วยแหละเรื่องของเรื่อง
มันไม่เอาจริงว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครเล่นๆแบบของพวกเราอ่ะ
อือหือแสดงว่าอยู่ตรงนั้น บัฟบัฟเลสมันอะ
ได้อยู่นะ แครี่ได้อยู่
โอ้โห โดนเนี่ย
โดน
มึงอย่าว่าไปมึงเป็นโรบินฮูดนะมึง โดน โดนมันฟาร์มบัฟแดงอยู่ มึงอย่าเถียงโรบินฮูดดิ เนี่ย
เอ็มอยู่กับกูเลยมึงเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหโคตรพ่อคุณแม่มึงถอยเถอะ ถอยเลยไปป้อมเลย
โอ้โห กูโดน โอ้โห ไอ้เหี้ย มันมาจากไหนวะเมดเนี่ย โว้ยเถอะ กันป้อมกูแล้ว
กูขอเดามันฟาร์มไอ้นี่อยู่ ขอเล็งบัฟ บูมึงหน่อย โดน ไม่ใช่โดนตัวเลยแหละ ลูกศรมันหายไปอ่ะ แม่นทุกดอก อื้อหือเฉียว
ไม่ตายวะ
ไม่ตายเหรอ
งง ไม่ตาย
ได้มาหลอดตัวนึง
โอ้โหเยอะว่ะ
กูต้องล้วงเมดเอง
ตายนะเขาตายแน่
ไม่มีฮิวเหรอ เอาเลยเนี่ย ลุมเลย
เอ้าโดน โอ้โหคุณแม่สตัน
มาเกงก้าอยู่ล่างนะ กันกูด้วยกันกูด้วย ไม่รู้เลยใครเป็นใคร ยิงมั่วหมด ไปเถอะไปเถอะไปเถอะอย่าเล่น
อลิสแม่งก็ถึกเกิน ยอนเราทำดียอนทำดี
มัวแต่ลิงฟิวเดอร์ซันจะตายห่าไม่รู้ตัว
อืมกันเวทล้วนๆเลยพวกมึงอะ
เอาบัฟแดงมันไหม น่าสนนะ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวรอไว้ก่อน
เอาบัฟก่อน
มันรอกูอยู่มันรอกูอยู่มันรอกูอยู่
หึไม่เอาดีกว่า
โอ้
หึ
เจอตัวอะไรก็ได้เจอรัตยา
ขีดแรงอ่ะ
โอ้โอ้โห
เมดเมดมาเล่นกูแล้ว เมดเมดมาแรงนั่นน่ะ อ่าแล้วระเบิดปุ้ม
นี่บอลถ้าโดนนัตยาอีกทีหนึ่งตายเลยนะ
ตายนั่นน่ะ
เรียบร้อย
ดีมันไม่สู้
โอ้โหเฮียผิดทาง ผิดทาง
อื้อหือยังจะโดนอีก
อันนี้เฮีย
ว่านะแม่งเอามังกร ยังอยู่ยังอยู่ ขยันตอบนะเนี่ย
โอ้โห
อือหือ ตายเรียงตัวเลย
เอ็มกล้า มึงขายไปข้อกูโดนทีเดียวเนี่ยสอง หกพันกว่า
มันมีอลิสว่ะ เขาไม่ถึงนี่แหละ แล้วมึงเข้าไปทำไม ฮะ
อือหือ
โอ้โหนัตยาฉีดกูอีก
จะตาย เฮ้ยนาคอสทำดีนาคอสทำดีแจ๋วนาคอส
คอสกูไปงานว่ะไปงานว่ะชนะเฉยเลยเฮีย
จบเลยจบเลยจบเลย
กูอาจจะไม่จบนะ
จบ
ชนะเฉย
พอนอนง่วง
ก็นอนนั่นแหละ